ไอ้เจ้ากรรมนายเวรคนนี้ พอมันเห็นว่าชีวิตของคุณน่ะดีขึ้นน่ะ ชีวิตของคุณอยู่สุขสบายมากๆในตอนนี้ปัจจุบันนี้และคุณมีอิสระมากขึ้นได้ทำอะไรเยอะขึ้นเลยสมองมีความโล่งมีความโปร่งไม่เครียดไม่ต้องมานอนไม่หลับทุกคืนเหมือนตอนที่คุณอยู่กับเขาไม่ต้องเครียดไม่ต้องระแวงบุคคลที่สามหรือกังวลหรือว่าจะมีใครมาแย่งคนรักของคุณไปเหมือนเมื่อก่อน ที่คุณต้องใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในหลุมศพใช้ชีวิตเหมือนลงในนรกที่กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่แบบระแวง อยู่เหมือนอยู่ในคุกอ่ะไม่มีความสุขเลยขอพูดตรงๆค่ะตอนที่คุณอยู่กับเขานะหมอจะพูดจาแรงๆนิดนึงนะคะเพื่อได้ให้ได้รับอักขระรสในการรับชมนะอย่าโกรธแม่หมอนะคะแล้วทีนี้ พอเขาเห็นว่าชีวิตของคุณตอนนี้หลังจากเลิกลากับเขามาแล้วเห็นชีวิตของคุณมีความสุขขึ้นมีความสุขที่ชนิดที่แบบว่ามีเงินมีทองมากขึ้นนะคะ มีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นการงานมีความก้าวหน้าอย่างกระโดดมากๆเลย คุณพอคุณกำลังได้ชีวิตที่กำลังไปได้ไกลกำลังไปได้ดีอ่ะเขาเห็นแล้วเขาอยากกลับมา เนี่ยไอ้เจ้ากรรมนายเวรคนเนี้ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่อยากปล่อยคุณไปอ่ะแล้วยิ่งเห็นชีวิตของคุณได้ดีกว่า ตอนที่อยู่กับเขานะ เขายิ่งแบบเสียดายรู้สึกเสียดายอยากยิ่งแบบมันทำให้เขารู้สึกแบบอยากได้คุณกลับคืนมามากกว่าเดิม คุณคะ หนังม้วนเก่ายังไงก็ม้วนเก่านะนอกจากคุณไปเปลี่ยนหนังเรื่องใหม่ค่ะมันถึงจะเป็นเรื่องใหม่ มากี่ครั้งก็เป็นเหมือนเดิมสันดานยังไงอย่างนั้นค่ะสันดานมันเปลี่ยนกันไม่ได้ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปนานแล้วมันไม่จำเป็นต้องกลับไป 4-5 รอบ 6-9 รอบค่ะ กลับไปกี่รอบก็เหมือนเดิม รอบนี้ก็เหมือนกัน และแม่หมอเชื่อว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรคนนี้มันอาจจะต้องมีการวางอุบายนะคะมีการวางแผนอะไรบางอย่างที่มันรู้ว่าคุณมีจุดอ่อนอะไรมันจะใช้จุดอ่อนตรงนั้นเพื่อจะเข้ามาพิชิตใจคุณทำให้คุณเนี่ยกลับไปคืนดีกับมันให้ได้ จันไหมล่ะ จันน้องของไรอ่ะจันน้องของไรอ่ะก็คือจันไรอ่ะ <laughs> เกลียดมากไม่ชอบความรักที่เห็นแก่ตัวความรักที่แบบว่าทำร้ายจิตใจคนอื่นแล้วคิดว่ามันเท่มันดูดีอ่ะมันไม่น่ารักอ่ะหยุดเถอะนะหยุดเถอะอย่าไปทำ สร้างเวรสร้างกรรมเปล่าๆอ่ะ เนี่ย ช่วงนี้ยิ่งเห็นคุณมีความสุขมากมันยิ่งทำให้เขาเครียดมากนอนไม่หลับเลย เอาจริงๆไหมอ่ะนอกจากว่ามันจะเป็นคนรักแล้วเนี่ยมันยังเป็นเหมือนนิสัยเหมือนผู้หญิงอ่ะขี้อิจฉา มันอิจฉาคุณด้วยนะเวลาคุณได้ดีกว่าชีวิตของเขาอ่ะ คนรักที่ไหนมานั่งอิจฉา คนที่เขารักคุณ เขาต้องดีใจสิที่เห็นคนที่เรารัก มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่นี่อะไรมาอิจฉาที่เห็นว่าคุณได้ดีกว่าเขาคุณทำได้ดีกว่าชีวิตของเขาอีก เกินไปไหม เกินไปไหมคะ สันดาน เมื่อไหร่จะมีความคิดที่ดีบ้าง mindset น่ะ เนาะ mindset ดีๆอ่ะหัดแบบจริงใจกับคนอื่นหัดแบบยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้างเพื่อจะได้มีคนดีๆเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณบ้างคุณอย่าทำให้จิตใจมันต่ำโทรม ได้ไหมล่ะ กดแชร์เยอะๆกดแชร์เยอะๆให้มันได้เห็นสันดานมันบ้าง รอบนี้กระจกก็เอาไม่อยู่ค่ะนอกจากลงนรกอย่างเดียวเปลี่ยนสันดานด้วยการตุยแล้วเกิดใหม่ดีกว่าค่ะ คนสันดานแบบนี้สันดานยังไงอย่างนั้นเลยกลับมารอบนี้นะมีแนวโน้มว่าเขาจะผลาญเงินคุณด้วย คุณน่ะแม่หมอต้องพูดแบบนี้ <laughs> ลูกดวงแม่หมอชอบไปเห็นอกเห็นใจมันชอบไปให้โอกาสมันน่ะ แม่หมอจะพูดยังไงให้เราตื่นทำเนี่ยจะพูดยังไงให้เราแบบตื่นสักทีนึง ลูกดวงขา คนที่เขารักเราหนึ่งเขาจะไม่มายุ่งกับเงินเรา สองเขาจะไม่ทำให้ชีวิตของเราตกต่ำเขาจะไม่เห็น ความทุกข์ของเราเป็นเรื่องสนุกสนาน คนที่เขารักเราเขาจะรักเราเพราะใจมันมีดวงเดียวเขาจะไม่คิดเรื่องการนอกใจได้ค่ะ ทุกคนทุกคนถ้ารักใครนะเขาจะไม่มีการนอกใจเด็ดขาดเพราะเขารักคนนี้เขาอยากเห็นคนนี้มีความสุขความสุขของเขาคือได้เห็นคนรักของเขามีความสุขนั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการเวลาเขามีความสัมพันธ์เวลาที่เขามีความรัก แต่คนนี้มันเข้ามาเพื่อทำลายล้างคุณทุกอย่างเลยผลาญเงินการงานวุ่นวายย่ำแย่หมดเลยชีวิตโคตรบัดซบมากเวลาอยู่กับเขา ขอโทษค่ะ คิดได้ได้เถอะอย่ากลับไปเลยอย่าใจดีใจดีให้ถูกคนไม่ใช่ใจดีให้กับ งูพิษน่ะ ไปช่วยเหลือมันเลยมันก็มามันแข็งแรงเมื่อไหร่มันก็มาแว้งกัดคุณ มาแทงข้างหลังคุณเหมือนเดิมแล้วจะช่วยมันเพื่อ คิดเรื่องที่เขาทำไม่ดีกับคุณก่อนหน้านี้ให้เยอะๆดึงสติตัวเองกลับมาให้ได้อย่าไปหลงกลมันอีก แค่นั้นเลย ได้หมอเปิดไพ่ให้นะสรุปเลยถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขาแล้ว ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงต่อไป โคตรมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไพ่ใบนี้คือไพ่ตัวแทนของนักธนาคารที่จะนำเงินมาซื้อธุรกิจซื้อมาขายไปเอานำเงินมาลงทุนน่ะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับชีวิตของคุณนั่นหมายความว่าหลังจากที่คุณเลิกยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรคนนี้คุณตัดเข้าไปจากชีวิตอย่างถาวรความ worry ความคิดมากความกังวลพวกอะไรพวกนี้ความ toxic อะไรพวกนี้คุณจะไม่ได้มันอีก คุณจะไม่ต้องรู้สึกอะไรแบบนี้อีกแบบแปลกประหลาดอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่มีอีก แล้วความผิดพลาดความไม่ดีที่เขาทำใส่เราอ่ะคุณจะไม่ได้พบเจออีก เนี่ยออกไปเลยออกเลย ต่อจากนี้ค่ะ ตัดคนไม่ดีออกปุ๊บชีวิตของคุณจะมีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง มีเงินมีทองได้ทำธุรกิจหน้าที่การงานมีความมั่นคง แล้วมี ในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะอยากซื้อรถใหม่ได้ซื้อซื้อบ้านใหม่ได้ซื้อมีอะไรที่มีความเจริญมากๆโดยเฉพาะเรื่องของการงานเป็นที่นับหน้าถือตาของคนรอบข้างใครบ้างเห็นนักธนาคาร เราจะไปด้อยค่าก็เหรอเราก็ต้องแบบรู้สึกแบบโอ้โหเก่งมากเลยสิใช่ไหมเนี่ยชีวิตของคุณจะมีคนชื่นชมจะมีคนแบบว่า ภูมิใจในการพัฒนาของคุณที่คุณมาไกลขนาดนี้และบางคนก็เอาคุณไปเป็นไอดอลด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นมาถูกทางแล้ว อย่ากลับไปอีกนะรู้แล้วนะตรงไหนเป็นนรกอย่าพาตัวเองไปลงนะลงแล้วมันจะร้อนมันไม่มีความสุขอย่าหลอกตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังเจอเรื่องแย่ๆกำลังโดนเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบคนรักที่เข้ามาเพื่อเอาเปรียบเรามาเพื่อด้อยค่าเราให้เราผ่านพ้นจังหวะเวลานี้ไปให้ได้ แล้วขอให้ทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทุกคนค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะหากว่าทุกคนรู้สึกว่าชอบมากๆในการทำนายทายทักในการดูดวงผ่านคลิปวิดีโอของแม่หมอรู้สึกว่าชอบแม่หมอในการอ่านไพ่มากๆก็สามารถโอนเงินนะคะผ่านบัญชีนี้มาเป็นค่าครูให้แม่หมอได้เลยเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้เลยนะแม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่พญานาคปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทราเป็นพญานาคสีดำแล้วก็พญานาคสีขาวเป็นพญานาคคู่กันในสำนักในบ้านของแม่หมอค่ะเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนนะคะได้ ให้แม่หมอมาเท่าไหร่ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าเพราะว่าการสร้างองค์ปู่องค์ย่าเนี่ยเสริมดวงบารมีนะคะทำให้พรที่เราขอไปจะเป็นจริงโดยเฉพาะพรความรักเสริมคู่นะคะให้เราได้เจอคู่บุญคู่บารมีไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรและยังเสริมดวงอำนาจบารมีทำให้เราประสบความสำเร็จสิ่งที่เรากำลังตั้งใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่ชื่อเสียงอำนาจนะแม้แต่คดีความต่างๆเพราะปู่องค์ดำแกเป็นนักรบที่ไปรบทุกสนามรบและชนะทุกสนามรบเลยศัตรูมาจะแพ้ภัยตัวเองค่ะแล้วขอให้ทุกคนนะคะโชคดีอย่าลืมทักหลังบ้านทักไลน์มาขอวอลเปอร์ไปมูฟรีๆกันเลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ